ตาฮักแท้ ฮะ พอแล้ว เรียบร้อยนะครับเด้อ ผลงานบักสัตว์ ผลงานบักวุ่นวายนะครับ ผลงานบักวุ่นวาย แต้มนี้เป็นแต้มที่ 26 นะครับ ครับ ผลงานคุณของอาจารย์เปนะครับ คุณของอาจารย์เป อาจารย์วิรพร มีจันทร์นะครับ ของเพิ่นก็ใช้ดีอยู่นะฮะ จังใดก็ผู้ใดสนใจ อาจารย์ท่านใดสนใจก็ฝากทักเฟซไปหาเฟซของเพิ่นเลยนะฮะ เดี๋ยวผมขึ้นโปรไฟล์นะครับ โปรไฟล์ทิ้งไว้ เดี๋ยวขึ้นให้หน้าจอนะฮะ นะครับ ใช้ดีอยู่นะครับ ตัวนี้ผมใส่ 15 ลักนะครับ 15 ลัก โอเคนะครับเนาะ เดี๋ยวติดตามคลิปต่อไปนะครับ คันมักกันจังไดก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้แหน่เด้อครับเด้อ อาจารย์ครับ มา สวัสดีครับผม